PM Gadget สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตัดฟิล์มไฮโดรเจลกันนะครับ รุ่นที่เราจะตัดวันนี้นะครับ เราลอง test นะครับ ก็คือ Samsung S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับ นี่เลย นี่เราใช้ฟิล์มของโฟกัส เลือกใช้แบบแบบด้านนะครับ matte นะครับ เนื้อด้านที่เราเลือกใช้ เพราะว่าเนื้อนี้มันจะลื่น แล้วก็เล่นเกมมันมาก นี่เลย เราก็เลือกนี้เลยครับ เลือกชื่อรุ่น ยี่สิบเอ็ด ค้น ชึบ ยี่สิบเอ็ด Ultra นี่ จึ๊บ Ultra Front Shield ผมเลือกตัวนี้ นะ Front Shield นี่ Front Shield ใส่ฟิล์มเข้าไป จึ๊บ นี่เลย นี่ เราก็ได้ฟิล์มที่เราต้องการแล้ว